ยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่นี่จังหวัดบึงกาฬครับ พามาชมลักษณะของรากทุเรียน ที่โผล่ออกมาภายหลังจากที่มีฝนตกชุกๆหลายวันนะครับ นี่คือผลของการทดลองล่อรากของทุเรียนด้วยวิธีการของเรานะครับ เราจะใช้พวกนี้ครับเราจะใช้พวกปุ๋ยหมักต่างๆที่เราเอามาใส่ในช่วงมีนาเมษาที่ผ่านมานั้นรวมทั้งเราใช้ดินลูกรังนะครับ มากลบให้กับโคกทุเรียนโคกโคกนี้นะครับเราดำเนินการกลบเมื่อ มีนาเมษาที่ผ่านมานะครับวิธีการของ การล่อรากของเรานะครับสเต็ปแรกเราจะเอา ปุ๋ยหมักมาใส่ตามบริเวณรอบทรงพุ่มนี้ให้หมด ขั้นตอนต่อมาเราก็จะใช้ดินลูกรังสีแดงๆนี่นะครับเอามากลบเมื่อกลบเสร็จแล้วเราก็ใช้ดิน ปุ๋ยหมักใส่ทับลงไปอีกทีหนึ่งจากนั้นเราก็ดำเนินการพ่นด้วยน้ำหมักรวมทั้งการหว่านจุลินทรีย์ผงต่างๆเรื่อยมานะครับ ด้วยข้อสันนิษฐานของเราที่เรารู้ว่ากระบวนการดังกล่าวนั้นไม่ว่าจะเป็นการใส่ปุ๋ยหมักใส่น้ำหมักใส่จุลินทรีย์ต่างๆมันคือกระบวนการ ล่อรากให้เกิดขึ้นมานั่นเองในที่สุดนะครับมีนาเมษาพฤษภามิถุนาสี่เดือนผ่านไปเราก็จะเห็นว่ารากของทุเรียนโผล่ออกมา เขาโผล่ออกมานานแล้วครับแต่ว่าเพิ่งจะเห็นปรากฏชัดแจ้งอีตอนที่ฝนตกชะลงมาในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมานี่ครับนี่ก็คือรากของทุเรียนนะครับเขามาไกลนะครับโน่นครับ จากบริเวณโคนต้นนะครับก็มาไกลเรื่อยๆ ตรงนี้ก็เช่นกันครับตรงนี้ก็โผล่ออกมาให้เห็นชัดเจนเลยครับในกรณีที่รากทุเรียนโผล่ให้ออกออกมาให้เห็นแบบนี้เราก็สามารถที่จะใช้ดินกลบไว้ได้เหมือนเดิมนะครับเพราะว่าไม่ต้องการให้แดดมาทำลายราก อ่อนๆเหล่านี้นะครับวิธีการนะครับเราก็ใช้ดินเดิมเนี่ยครับปุ๋ยหมักที่เขาละลายลงมาเนี่ยเราก็เอากลบไว้ได้เลยเห็นไหมครับมีไส้เดือนด้วย อ่านี่คือไส้เดือนนะครับ อ่านี่ก็คือไส้เดือนนะครับถ้าหากว่าเราอ่าดำเนินการ อ่าด้วยระบบ เกษตรอินทรีย์อย่างนี้นะครับความสมดุลระบบนิเวศต่างๆนะครับเขาก็จะอ่า กลับคืนมาสู่ระบบ ใต้ โคนต้นทุเรียนของเรานะครับมันก็จะทำให้ ทุเรียนของเรานั้นเจริญเติบโตไปในแนวของเกษตรอินทรีย์นะครับเราสามารถกลบไว้เพื่อไม่ให้แสงแดด ทำลายระบบรากฝอยที่อ่อนๆนะครับนี่คือ ผลงานเชิงประจักษ์นะครับนี่เห็นไหมครับว่าต้นทุเรียนต้นนี้เราดำเนินการแต่งกิ่งแขนงออกไปเมื่อในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับนี่คือกิ่งแขนงและก็กิ่งต่างๆที่เราดำเนินการ อะไรอ่ะตัดแต่งกิ่งนะครับต้นนี้เราก็ดำเนินการตัดแต่งกิ่งมาสัปดาห์ที่แล้วเช่นกันนะครับจะเห็นว่าโล่งมากขึ้นนะครับแต่ว่าการที่เราแต่งแขนงเสร็จแล้วมันโล่งมากๆอย่างนี้นี่ไม่ต้องตกใจนะครับอีกสามเดือนหรือว่าหกเดือนข้างหน้านี่เขาก็จะหนาตึ๊บเหมือนเดิมนะครับ หนาเหมือนกับต้นนั้นนะครับต้นนั้นเรายังไม่ได้แต่งกิ่งแขนงส่วนต้นนั้นก็เช่นกันนะครับ นี่คือผลงานของการดำเนินการ กระตุ้นให้เกิดรากด้วยระบบอินทรีย์จุลินทรีย์ต่างๆนะครับ ถ้าหากว่าทุเรียนของเราระบบรากดีแบบนี้เชิงประจักษ์แบบนี้นะครับให้เรามั่นใจได้เลยว่ากระบวนการเจริญเติบโตของทุเรียนเรานั้นจะไม่หยุดนิ่งเขาก็จะพัฒนาไปตามลำดับนั่นเอง โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันเท่านี้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ